สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮา หนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บพามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินเด้อ นี่คือเฮ็ดลาบไก่สองโตพี่น้อง ลาบไก่นี่กำลังเฮ็ดอยู่นี่คือผู้เฮ็ดนี่ก็คือเชฟอยู่ในบ้านนะครับ คือพ่อผมเฮ็ดครับพี่น้อง กำลังเฮ็ดนี่ลาบไก่ก่อน ปรุงอยู่ แล้วก็ใส่ผักครับอันนี้ แล้วก็คนให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกัน นี่คือลาบไก่บ้าน ต้มไก่เด้อพี่น้อง นี่ต้มไก่พร้อมกันกับอันลาบไก่พี่น้อง กินข้าวอยู่นี่ก็กับพี่กับน้อง ญาติพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ
ได้ละ เอาซ่อน อันนี้ของพ่อ
ไก่มันยังวะ
ไก่ทอด
ข้าวครบกันบ่ล่ะ
นี่
น้องพวกคนบอกมันอยู่กับพัดลม
เอาไปนะ อ่อยนะ
โอ้ย มาพี่มาลูก
โอ้ มานั่งตรงนี้นี่ลูก มา มาพัดลมมาตรงนี้เลยลูก
พัดลมมาออกมา
นี่มาตรงที่
ไอ้ลงลง
กูเสียบไว้ เร็วเร็วเร็ว
มันสิเหนียวกว่านี้
คุณเอา
เออ เขาจะเอาข้าวเหนียวเลย
อยู่ท่านมีสอน
ก็ย่างเขาไปบ่หมด
เลย
นี่นั่งตรงนี้ลูก
ไปเลย
เอานี่นี่
ซ่อนคือกันก็ปล่อยมาต่อย
เดี๋ยวบ่ต้องมีสอนอีก
เดี๋ยวเปล่าแก้วมา
เอาซ่อนไม่อยู่ได้
นี่ออย
อ๋อ เอาไปเป็นหมดไป กินรถ กินรถ กินแล้วจะเข้าไปหาเรา
โอ้ย เราบ่อันนี้ดอก
ใหญ่เลยเขา
อย่าตักลาบไปอีกนะ
นี่เด้ เอาซะ
อ๋อ หั่นล่ะ มาอีก ตักมาอีก ตักมาอีก
ได้ที่กินต้มบ่
เยอะ
น่าจะมากระทะอะไร ไม่ชอบกระโจกเลย
เอา
ตั้งใจ
ยกไม่กินสิ ปวดนี่ไหม
หวานมันอิ่มแล้ว มันกินจานใหญ่แล้ว เนี่ย
น้องไหวไหม เอ้า
ไปไง ไปไง เห็นลุงบ่
นี่แหละก๊อปปี้นะ
ก๊อปปี้
ฮะ
ก๊อปปี้
มันกิน
ก๊อปปี้ โอ้ย เขาให้ลุงเห็นว่ามันเป็นไง
คนละไก่
เขาแบบกินเขาแบบนี้มัน
ก็ว่าแต่ละคน
มันเป็น
กินนะ
เขาบอกว่าซื้อ
กินเขามันเดียวกันนี่กันว่า
มันคือกันบ่พี่
เออ มันคือกันบ่ ไปกันบ่
ฮะ
บ่สำคัญ บ่ต้องไปซื้อดอกเขาเอง
เมื่อกี้เขาน้ำมวยอยู่นี่
เพราะว่าบ่สำคัญผมบ่อยากซื้อ
ลองมันกินน้ำมวย
ผู้ใดห้ามผู้ใดอะไรไปซื้อก็บ่มีประโยชน์
ลุงเดี๋ยวเห็นแต่ร่ามเขา
เขาบอกว่าซื้อแล้วว่าเลยบ่กล้าซื้อ
นั่ง
มีเงินเนี่ยเขาซื้อไป
เอาเลยน้องมาเอาเลยเอาเลยอันเดียวเดี๋ยวเอานี่
ขาวมีประโยชน์
ของหวานไป ของหวาน
ใส่เดียวปีนึงใส่เดียว
ปีเข้าไป
ก็คือ
บัดนี้ไป
มันกำนัน
นั่งบ่ทำเนี่ย
บ่
เรียกว่าผู้ใดมีเงิน
ไปหาพ่อ
ตัวว่าแอบถ่าย
ของผู้ใด
อันมันทางหลังของประเทศจีนโอ้ยพ่อแม่เหรอแม่
มันบ่มีผัก
มันบ่ไอ้นั่น
ของกิน
เขาคันตั้งมันมีอะไรก่อน
มันจอดู
กินแดงเขาบอกอยู่กันของกินแดงมาทำมืออย่างพังหรือพังเลยเพราะว่ากันขึ้นไปซ้อมไปส่งขึ้น
ลงมานี่
เขาไม่ใช้
มาทางนี้มานี่มานี่
อยู่ได้รับประกันอยู่
ลงนี่ออกมานี่มาหาแม่
ของกินแดงมากเว้ยเท่านี้บ่มีผู้สมัย
นี่อะไร
นอนลง
มันมีอะไรส่งออกบ้านขึ้นไปให้เขาลั่นจักอยู่ไสเหรอประเทศจีนเนี่ยมันได้ว่าเอาดีว่าเดียวของไทยเอาของมีอะไรจะไปหาเอาของ
นั่งหน่อยครับของญี่ปุ่นหรืออันเกาหลี เกาหลีก็โอเคอยู่
ของมียี่ห้อจะน้อย
เออของนู่นเนี่ยซัมซุงซัมหยังอยู่เลย
ซัมซุง LG นี่ซันแนลโตชิบ้า
น้ำเอาในบ้านเด้อถ้ากินน้ำขวดเอาในตู้เย็น
ใส่นะ
ของญี่ปุ่น
เอาเรียกมาให้
หลายแล้วเอามาให้แต่สอนสดนะ
แม่มีน้ำแข็งไหม
ของจีนของอย่างทีเอลยังก็ยังหลาย
น้ำไม่เย็น
ลาบย่างบ่ล่ะ
น้ำเย็นตู้เย็นก็มี
หลายอยู่หลายอยู่
เบิ่งลาบเด้อ
ยังเก็บ
นี่น้ำแข็งมา
เอาลุกมือ
เขาไปลาบไปเขาไปลาบไป
ว่าเขาอะไรเขารุ่นมือดิตายเขาจะตอนค่ะมาตอนค่ะ
ลาบเป็ดหลายมื้อ
ได้ยินบ่
ไก่แม่ไก่มัน
ที่ยังไงล่ะ
แต่ว่าตัวใดไข่บ่ไข่เลยบางงานตัวจับเลย
แล้วอยากจะมาเพี้ยก็มาทุบมาเพี้ยแล้วถึงมีอะไรเพี้ยแล้วกิน
เอาก็มีเอียงถ้าเปียงอะเจ๊
เอียงลงไปเลย
คู่เตะจองไว้แล้ว
ตาคนมาแล้ว
มันบ่ท่านได้ยากันมันแม่นเจ๊
กวางยาอยู่มันได้มาอยู่น้ำเมียบอกมันจะไม่ติดยาแล้ว
ยังรู้ยี่นี่
แม่ยอมรับเลยนะแม่ยอมรับแล้วไง
ย้อนเราก็เคยติดยาเนาะ
มันนั้นไม่กินนี่อย่างมันอยู่นั่นมันไม่ทราบเป็นยังไงน้องมันตัวอีนั่นเขาเขาไม่ยอมรับน้องมันตัวอีนั่นไม่มากเลยน้องมันเลย
นี่เอ๋
อีนั่นไม่มากเลย อะไรนี่กูว่ามันก็พ่อเผากันเลย
อันอีนางอันลูกอันปัญญาจ้าอีนาง
บ่พออีกแล้ว
สวยๆเห็นไหม
บ่พออีกแล้ว
อีกก็จ้อย
บ่อีนี่เห็นไหม
พวกนี้จ้าง
บ่บ่บ่ชาติแม่
ตั้งว่ายังว่าขอนะบัด
ไม่ยังสวยๆไหม
บ่เรียกลูกเราบ่เอาเลยบ่เอาลูกบ่
งานอยู่อันเป็นนักลิ้น
บ่เลย
เอาไปยกลง
ขอไว้ไง
กินแล้วยังไร
ว่าดอก
แรก
เพ่น มีเพ่นอยู่หันอยู่ว่า
แรกกินหลายกินแล้วก็นอนซื่อ
มื้อนี้ปะมื้อนี้
นอนหลับเลย
มื้อนี้ไปไหนลำบากเนี่ยมากา
ก็จะไปกินก็ได้ ก็จะไปกินก็ได้ออกมาก็จะไปกินไปนั่ง
ไปด้วยมีน้องก้อยหยอกหยอกกับน้องก้อย
ยังหยอกกับน้องพ่อน้องพ่อเป็นกันแล้วหยอกกับพี่เพื่อน
ใช่ได้มีอีน้องก้อยย่างยังเด็ด
หยอกเป็นกับร้านเงินแล้วผมมีหมอไปก็ไปก็ออกมาสิ
มีกำลังใจครับกับหลาน
เรียกพี่กวนน้
เมื่อขวาว่าบ่ซื้อคือเขาบ่ซื้อต้องกินเอาไว้มันติดซื้อได้เลยมันอยู่บ่ได้
ำเป็นยังไงเนี่ย
เขามันเลยมือปื้เขาเล็กเข้มเขา
มีไหมเจ้าของเขาไม่เลี้ยงว่าเจ๊เจ้ามีลูก
ยาเขา
เหนียว
ยิงกับปิด
อ่อนเหนียวกล้ามเนื้ออ่อนล้า
มันเอ้ยมันไอ้เป็นพฤติกรรม
ฮะ
เขาเอิ้นมัน
ปฏิบัติแบบ
เส้น
เอาเขาว่างได้ขัน
เส้นเลือดตีบ
มันคนละอย่าง
นี่น้องลูกหลานเนี่ยมันอะไรจังขอ
หมายถึงว่ามัน
เอาเพื่อนเขาจะไปว่าได้อีกเลย
เขาปฏิบัติจังไงเขาจะว่ามันเขาจิตปัญญา
เออเขาฉีดให้สักวันให้มันขยายมันตา
เราแกจะดีกับแท้
เขาขยายมันตาแล้วต้องไปเขาสิเป็นสเต็ปอีกสเต็ปนึง
เอา
แล้วต้องไปตามนัดเขาเด้อ
สู้คนกินเนี่ย
เออต้องไปตามนัดเขาอย่าไปผิดนัด
รถเฮียรถเฮียเราก็ติดตัวเลย
บ่บ่บ่มันเมามันเมากินบ่แซ่บนี่แม่
น้ำที่ว่าวันเมื่อใดที่สงน้ำให้แย่เขาคุยกันเลยมื้อ
เอาไปที่หกลาผม
เห็นพ่อมื้อใดเฮ็ดให้เราไม่กำลังใจเลยหรอก
เรื่องคนนั้นไม่เองนะแม่
ให้เราว่าลูกเต้ายังอันนี้เราเฮ็ดให้เรา
เมาแล้วกูบ่สนกูบ่อยาก
ไปที่หกเฮียเราไปแล้วนะ
ให้เรา
กูบ่อยาก
รดน้ำดำหัวเรา
เราขาดเป็นการ
เมียกูเมาแล้วกูบ่กิน
ว่ากินกินกินเราเมื่อ
เราก็กินละแต่ว่าถ้าเขาเราบ่กินน้ำมันดอกแต่ว่าเฮ็ดให้เรา
ลูกบ่ได้กินได้
ได้
เราไปกินที่บ้านเลยเบอร์ที่หก
เออเฮ็ดอยู่ในบ้านก็ได้เรา
เฮ็ดกินที่บ้านเลย
เอามือเนี่ยไม่นี่นะวันนี้คือเอาเตียงเดียวไปอีกวันนี้นะโยม
เขาสองทุ่มก็อยู่ละแค่เราไปขอสองทุ่ม
ให้เราดีใจว่าลูกเต้าพ่อ
เก็บไปเก็บไป
เราลุกบ่ได้เพราะมือนั้นย่างเตียงธรรมดาแม่
ได้อยู่เดียวโชคยากอยู่ไปเลยเกี่ยวยากเลยดิ
เก็บก็บ่ต้องลุก แต่เอาไป สลับไปเฮ็ดไปตาม
ตกลง ผู้ใดบ่เมาเฮ็ดกับเขาว่าผู้ใด แล้วส่งเฮ็ดกับเขาเด้อ
เพราะว่ามันได้นั่นเนี่ย เพราะว่าไอ้
แล้วก็จะไปม่วนนำกัน
ม่วนเนาะ เราก็ธรรมดาเนาะ
เราเป็นนัก
เอาเนาะ
แม่ซื่อเด้
แม่ดอกไม้มันจะรถเทีย
แต่ลูกกูก็บ่ลงไปเล่นมาแต่มาให้มีบัตรมีรถแห่ก็จะสิเมีย
เขาเอาเขาเอาแล้ว
เอากินบ่กินก็ต่างหาก
ได้ยินมา
แต่ว่าต้องเฮ็ดสรงน้ำให้เรา
แม่มีรถแห่ติ มี มีแต่ละ
มีบ่มีก็
รถแห่สามเพื่อนเปลี่ยนได้ รถแห่สามเพื่อนสองขากัน ขาดอยู่เพื่อน
แต่ว่าของเฮา ครอบครัวของเฮาเฮ็ดให้เรา เรายังมีชีวิตนำเฮามันดีแล้ว
มื้อใด มื้อวันที่ 14 ถึง 16
16 เลย
เอามือรดน้ำดำหัวแล้วก็เอามืออัน มือผู้สูงอายุบ่
เอาใกล้สิเดือนเมษาแล้วสิเทศน์บ่ไว้แท้ จ้า วันที่
ครอบครัวเป็นวันที่ 16
เดี๋ยววันที่ 16 กว่า
เนาะ
16 ก็สามมันมา
15 ก็ได้
เออ
45 ก็ได้ตัว
ครับ เอามาคุยกัน
เดี๋ยววันที่ 15 เมาเลย ต่างคนต่างเมาเลย มั่วเลย
เมาครับวันที่
16 ไปแห่ดอกไม้ แห่มีรถเต้น
ไปหยัง 15 มันจังสิมา
เฮ็ดให้เรา
โอ้
คือ
ใครคนที่หกเมาเลย
สรงน้ำเรา สรงน้ำเราคือเก่าเนาะ
แต่นี่ไอ้แม่กองตัวเราที่ดาเป็นกองตัว
ให้เราว่าลูกหลานยังอันนี้ให้เราคือเก่าเนาะ เฮ็ดให้เรา
ผู้ใดจองตัว
ไม่ได้เราเฮ็ดให้เรา
วันที่ 14 ก็ได้ตัว
เอาแล้วแต่คุยกันจอบพี่น้องเนาะคุย